มาทรงอย่างเท่ ดูก่อนลากเลื้อยลากเลื้อยเอวดีค่ะอลิส ทรงอย่างเท่ ถือกีตาร์ดีดกีตาร์อย่างเงี้ย แต่งตัวเท่ แต่ชอบนะ น่ารักดี น่ารักดีค่ะ สนุกมาก คอนน้องทุกคน คอนน้องสนับสนุนน้องเถอะค่ะ ไปซื้อ stream live ได้ เอาที่เราสะดวกนะ ไม่ใช่แบบ เบียดเบียนตัวเองทำจนแบบเนาะพอสมควรเรารู้ตัวเราดีบุ๋มเชื่อว่า FC น้องนุกน้องปายอ่ะมีสติ ไม่ได้แบบ ถึงขั้นหัวปักหัวปั๊มไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นเนาะ ทุกคนโตกันหมดแล้ว เชื่อว่า FC ของนุกปายส่วนมากอ่ะ จะเป็น30 up คนที่แบบมีครอบครัวแล้วเหมือนบุ๋มอย่างเงี้ย ที่เป็น FC น้อง มีสติค่ะเอวดีเอวดีมาก น่ารัก สนุกสนานสนุกมาก น้องเก่งมาก entertain ดีเลิศค่ะทุกคน ซื้อเถอะไม่ผิดหวัง ดูน้องเหอะไม่ผิดหวัง
โอ้โห ก็จะได้ใช้ไม้เท้าแล้ว ว่าไงจ้าสาวสาว สาวสาวๆจ้าขอเสียงหน่อยจ้า โอ้โห เสียงมาเสียงมา ยกมือหน่อย ใครมีผัวยกมือ ใครอยากได้นักร้องเป็นผัว ผมไหวนะจริงๆผมไหวนะ ผมไหวนะ ขอบคุณครับ ผมว่าพี่ดังเนี่ยเขาบอกเลยว่าตายใจขาดตาย เคยบอกหลายเทื่อแล้วครับว่า ถามผมง่ายหรอแต่ว่าใครผมอยากแล้ว โอ้โห หน้าหยอกนะหน้าหยอก อ่ะสนุกกันยาวๆช่วงนี้ครับผมไป ด้วยนะครับวันนี้ฮะ ยาวๆไปเลยครับ อีกหนึ่งคืนครับ เอาไม่เห็นฝรั่งพูดเลยไง I like you to surrender my love. I want you.
I like beautiful, I like swimming, I like summer. I'm YouTuber. Kickboxing champion. Star เมืองไทย Star Thailand. Go. ไป ผมไม่ได้เขาทำไม ก็อยากจะเข้าทีมมาให้เขาพยายามทำไมซะ โอ้ หนึ่งผลงานเพลงแค่มาฝากรอกุ้งเผาที่นี่ เป็นผลงานเพลงของผมเองครับ เมื่อปลายปีก่อน ใช่ไหมวะพี่ 2 ปี เมื่อปลายปีก่อนๆเคยเป็นกระแสใน TikTok อยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็หายไป แต่ผมเชื่อว่า มันจะ อาจจะเข้าไปในโสตประสาทเส้นประสาทของใครหลายๆคน และจำเพลงนี้ได้แล้วร้องช่วยกับผมได้ ถ้าร้องได้ช่วยกันร้องให้ดังที่สุดครับ ให้เขาพาไป ให้เขาเป็นคนพางานให้เขาเป็นคนพาไป คงสิพาเจ้าไปได้ไกล คงว่าคือจะง่ายกว่านี้ ไอ้พามาได้ครึ่งทางมาส่งเจ้าได้สามี เปิดแห้งแล้วอีหลี ขอให้เจ้าโชคดี ให้เขาพาเจ้าไป เด้อ